สวัสดีเมื่อเช้า Socialcam
สวัสดีค่ะ Socialcam
ตอนนี้อ๋อกูอยู่กับไอซ์กับ
เน่น่ะ
เม ย์
แล้วก็เอิญคือตอนนี้ฝนตกหนักมากเรามากินสเต็กอะแต่เมื่อกี้มันไม่หนักขนาดนี้อะ
เรา อยู่ที่ทองหล่อเนี่ยฝนตกหนักมากไฟดับ
ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้มันไม่หนักขนาดนี้เลยแล้วเนี่ยไฟดับมืดตื้อเลยต้องใช้แสงของ
ไฟดับด้วย
iPad ส่อง
นี่ดูดิแรงมาก
อยู่ข้างหลังอ่ะเห็นปะ
แรงมาก
เหมือน เหมือนไอ้ปูนอ่ะไม่น่าปักตะไคร้เลยวันนี้ปูนอะก็เลยปักตะไคร้ พายุเลยเข้าก็เลยแบบแม่งอะไรไม่รู้
ๆ
ใครปักตะไคร้บอกแล้วใช่ไหม
และคือแบบวันนี้ตั้งใจมีโปรแกรมหลายอย่างมากๆเลยที่นี่ก็
โอ้ยหนาวดิ
ไม่รู้จะทำไงดีอะอยากให้ฝนหยุดตกมากๆเพราะหิวมากๆแล้วก็อยากจะเดินเล่นมากๆ
แสงมาแล้ว รู้สึกหิว
น้องหลงว่าแล้ว
จะกิน
ไม่เปียกเหรอพี่
อยากกินลาซานญ่ามากๆเลยแล้วก็
มาก
อยากเดินซื้อของ
คือประมาณว่าเราอ่ะมุ่งตรงมากินลาซานญ่าโดยเฉพาะ
ตากฝนไปปล่อยมาไม่ ดีแล้วเนี่ยที่ลงจากรถแล้วก็เดินมาถึงร้านก่อนไม่งั้นตายแน่ๆเลย
คนที่ตกทางโน้น หนาวทุกคนทางนี้
ขอลุ้นก่อนละกันฝนจะหยุดหรือเปล่าแล้วได้กินหรือเปล่าแล้วก็จะได้เดินเล่นหรือเปล่านะครับวันนี้บ๊ายบาย